นี่คือมุมทำงานของเราวันนี้นะครับ เราอยู่กับริมทะเลเลยนี่ฮะนะแล้วก็นั่งทำงานไปนะ แล้วก็รับฟังเสียงก่อสร้างไปนะดันมีจังหวะพอดีนู่นนะฮะก่อสร้างอยู่ตรงนั้นนะฮะเขาทำถนนอยู่เจาะเนี่ยให้ดูใกล้ๆว่า เขากำลังเจาะอยู่แต่คุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมเดี๋ยวถอดเสียงอันนี้ถอดไมค์ให้ดู เสียงแบบนี้เลย แต่ว่าที่เราเงียบขนาดนี้นะที่คุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเราใส่ไมค์เข้าไปครับ นี่ พร้อมใน5วิ4 3 2นี่เป็นไง อันนี้คือเรา ใส่ไมค์แล้วนะฮะเสียงเงียบมากเป็นไงครับและนี่แหละครับคือศักยภาพของไมโครโฟนนะเลือกไมค์ที่ดีนะติดก็ได้ถือแบบนี้ก็ได้นะหรือจะตั้งเป็นไมค์พอดแคสต์นะครับเท่ๆแบบนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเป็นไงและนะครับถ้าใครอยากทำ affiliate ใครอยากเริ่มต้นทำนายหน้าอิสระใครอยากเป็นครีเอเตอร์นะครับคลาส 3,999 บาทนะครับสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนครับความรู้ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตครับ